สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องปองป่าทุกๆท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลำเพลิน Official ครับพี่น้องตอนนี้กะมาฮอด บ้านน้องคู่แล้วครับผม ทางเข้าบ้าน น้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาเบิ่งบรรยากาศทางเขาครับเพิ่นบ้านเขาวันน้ำกันแล้วไป หวานแล้วพี่น้องเอ้ยเขียวแล้วครับ วัดหนองคูนี่ไป ตะเวนอาจสิเหลื่อมตาได้น้อยครับ ใช่ล่ะทางเขายังบ่ฮอดยังบ่ฮอด อาจจะเป็นฝนตกเมื่อคืนครับมีน้ำหงหนทางนะครับ ไปเบิ่งว่าผู้ใดมาฮอดแน่แล้ว อู้เขาเขียว ทางนี้ฝนตกดีกว่าทางบ้านผมอีกตัวนี้ อุ้ยเขาเขียวเบิดเลยอะ มันสิพอใส่เบ็ดแล้วบ่ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ โอ้ผักบะเขือ ทั้งบะเขือทั้งบักพริก ถึงแล้วทางเข้านะครับบ้านวัดหนองคู หน้างานนี่เขียวไปเลยอะ โอ้เพิ่นหว่านข้าว ไวกว่าทางบ้านผมหน้าบ้านผมยังบ่ทันเกิดอยู่ครับข้าว เพี้ย เขียวเบิดแล้ว มันผู้ใดมาเนี่ย โอ้รถหลายคันอยู่ตัวนี้ โอ้ขาอาวุธ รถขาอาวุธสงคราม มีจอบเสียม ผู้ใดแน่ๆหน่อยเนาะ
อ๋อเฮ้ยนี่
ฮะ รถผู้ใดนี่
ไม่ไปว่าแต่ ถ้าไปเชียร์นั่น
บ่โอ้ เอาพี่น้องจอดรถนี่แหละมันสิออกยาก ไปครับพี่น้องฮอดแล้วมาครับแซมยอดผักเกษตรน้ำครับมื้อนี้ หยุด1วันพัก1วันนะครับพัก1วันไปเลยสิไปนอนอยู่เรือนผม
หนึ่งวันครับผมโอ้ไป ไอ้ย่างรอเลยเด้อเดี๋ยวผมย่าง
สิไปทางใด
มันธรรมศาสตร์แล้วนี่นะ
มึงธรรมชาติ <laughs> ให้พี่น้องไปเบิ่งว่ามีผู้ใดมาเนี่ย
เจ้าก็
โอ้ยว่าบักโดลงเขา <laughs> เสียงผู้ใดเว้าแอบๆอยู่ โอ้เพิ่นเฮ็ดอันนี้ตัวนี้ หม้องจอดรถ ปูนบ่ทันได้แห้งดอกเนาะ เสียงผู้ใด ไปเบิ่งพี่น้องว่าผู้ใดอยู่เรือนแหน่ แชบนี่ครับ นี่ โลกจอดรถเพิ่นโอ้เข้าทางไหนน้อเนาะ โอ้บ่เข้าดอก มันเป็นเละๆอยู่ ฝนตกเมื่อวาน โอ้ตะปูไปไสน้อ สวัสดีครับ ไปไสไปไสนั่น โอ้ รถไผเนี่ยพี่น้อง อ๋อจารย์มอด นั่นรถ ครูมอดเองบ่ รึรถ มีเอกคันดำ อันนี้รถแองจี้เอ้า แม่นบ่ แม่นนั่นน่ะเนาะ อันนั้นรถเสี่ยนนท์ โอ้โรงรถ อย่างงามเลยตัวนี้ นี่ครับโอ้โรงจอดรถใหม่ เดี๋ยวจะย่างไปข้างหลัง เทิงเห็ดเทิงหมา อิหยังนี่ เอ้าคือดีแท้ อ๋อ <laughs> เป็นทรงผม ดอกทานตะวันคุไป ผมบ่ได้มาโดนเติบแล้วเดะครับ แก่แล้ว โอ้มันคุแล้วนี่ ดูดิมันช่องว่างแล้ว โอ้เสียงนกเสียง อันนี้ครับจุ๊บๆๆๆธรรมชาติ ข้าวเขียวเบิดล่ะครับ หน้าเรือน หน้าบ้าน โอ้ มันต้องเฮ็ดร่องน้ำ โอ้ แสดงว่าน้ำมันหงทั้งบนทั้งกำแพง เฮ็ดร่องน้ำไหลออกมาทางนี้ ที่จริงมันต้องเจาะเดะเนาะ มันจะได้วะกำแพง เอาตั่ว มื้อนี้ทีมงานน่าสินำมาหลายนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านพอดีพอดี ทางผ่านไปงานนะครับ มื้ออื่นก็งานอยู่แถวๆบ้านผม บ้านละเวียงนะครับ อำเภอโนนนารายณ์ เขตต่อรัตนบุรีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวทีมงานก็สินำมา อันนี้อาจจะเป็นรถทีมงานเพิ่นมาก่อน ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับผม